G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับ พบกับ InQZone ที วี นะครับ หลายๆ คนที่ใช้การ์ด AMD ก็อาจจะรู้ถึงข้อเสียของมันนะครับ ที่เขาก็อาจจะด่ากันมาสักพักแล้วนะครับ ว่า Driver เนี่ยใช้มาตั้งแต่สมัย ATi แล้วนะครับ กับ ATi Catalyst AMD Catalyst นะครับ ก็ใช้มาตั้งแต่ปี สองพัน ต้นๆ นะครับ ปัจจุบันก็ลงตรงๆก็ใช้มาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ กับเจ้า Driver ของ AMD Catalyst นะฮะปัจจุบันก็อาจจะมีอัปเดตกันมาบ้างในรายปีที่ผ่านมานะครับ กับ Omega Edition ของปี สองพันสิบสี่ ไป สองพันสิบห้า นะครับ ตอนนี้ปี สองพันสิบห้า AMD ได้ redefine Driver ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ โดยการเลิกใช้ Catalyst แล้วนะครับ เขาจะเปลี่ยนมาใช้ AMD Radeon Software นะครับ ในที่นี้ซึ่งปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก นี้จะใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า Crimson Edition นะครับ ซึ่งเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูฮะ เจ้า AMD Radeon Setting เนี่ยก็คือมายกเซตใหม่หมดเลยนะครับสำหรับเปลี่ยนจาก Catalyst ตัวเก่านะครับ AMD Control Center อะไรก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ ตัวนี้ก็อัปเดตใหม่หมดเลยนะฮะ หน้าตาหลักๆก็เปลี่ยนหมดเลย แบ่งเป็น สี่ แถบหลักๆ คือ Gaming Video Display Infinity และ System นะครับ ในที่นี้ก็พูดตรงๆว่ามันไม่เหมือนเดิมเลยสักนิดเดียวนะฮะ แถบข้างบนนะครับ AMD Radeon Setting จุดเด่นของเขาเลยอย่างแรกนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมปิดให้หมดก่อนนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า จากของเดิมเนี่ย Catalyst มันรันก็ประมาณหลายวิอยู่นะครับ มาดูว่า Radeon Setting กดเข้าเร็วแค่ไหน นี่ปึ๊บเร็วมากนะครับ อันนี้อย่างที่เห็นเลยนะครับ ข้อดีของเขามาข้อแรกที่เขาโปรโมทเลยก็คือการรันโปรแกรมที่เร็วมากนะครับ โดยที่เจ้าเอ่อ Control ตัวนี้นะครับ Radeon Setting ตัวใหม่ก็จะเขียนโดย คิว ที Software Architecture นะครับ ซึ่งออกแบบมาสำหรับ Speed Simplicity และ Intuitiveness นะครับที่เขาเขียนมา ซึ่งก็แปลว่าความเร็วการใช้งานง่าย ส่วน Intuitiveness ก็คือผู้ที่ไม่เคยศึกษาก็สามารถใช้งานได้นะครับ ซึ่งดูจาก interface แล้วก็ตามที่ว่ากันจริงๆนะครับ เพราะว่าแบ่งแยกมาเลยทั้งหมดนี้ มาเริ่มกันที่หน้าตัว Overview นะครับ ของที่นี้นะฮะ เจ้า Crimson ก็จะเป็น Radeon Software นะครับเวอร์ชันสิบห้าจุดสิบเอ็ด นะครับ ในที่นี้การตั้งชื่อของเขานะฮะ สิบห้า คือปีนะครับ สิบเอ็ด ก็คือเดือนนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ Driver ตัวนี้จะเป็น Driver สิบห้าจุดสิบเอ็ด ปี สองพันสิบห้า เดือน สิบเอ็ด นะครับ โดยที่ AMD เขาก็จะ เปลี่ยนตามเดือนไปนะครับ ซึ่งรอบหน้าก็น่าจะเป็น สิบหก แล้วนะฮะ ในส่วนของ Edition นะครับ ปีนี้จะเป็น Crimson นะครับ สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก แล้วก็บอกรายละเอียดอื่นๆของเครื่องเรานะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์ก็ตามนี้เลยนะฮะ OpenCL ดูได้ทุกอย่างนะครับ ถือว่าการดูรายละเอียดนั้นค่อนข้างเยอะกว่าเดิมนะครับ ในส่วนของฮาร์ดแวร์ก็เช่นกันนะครับ บอกมาค่อนข้างละเอียดนะครับ มาดูฟังก์ชันต่อมานะครับ Gaming อันนี้จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเจ้า Crimson Radeon ตัวนี้นะครับ ก็คือในส่วนของการ tweak profile ของแต่ละเกมนะครับ อันนี้ก็เราไม่ได้ลงเกมอะไรไว้นะครับ แต่มีโปรแกรม สาม ดี Mark อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดูไปได้เลยนะครับ เราสามารถตั้งรายละเอียดของโปรแกรมตัวนั้นว่าให้ setting ยังไงในนี้ได้นะครับ โดยที่ถ้ามีเกมมันก็จะปรับพวก เอ เอ เอ็ม เอส เอ เอ อะไรผ่านตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ และที่ดูดีกว่านั้นนะฮะ มีตรงนี้ด้วย Profile Overdrive นะครับ Overdrive นี้หลายๆ คนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วกับฟังก์ชัน AMD Overdrive นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมการ Overclock ปรับ Frequency ของตัวการ์ดจอผ่าน Driver ของเขาเองนะครับ แต่อันนี้พิเศษกว่าก็คือกับ Radeon Setting ตัวใหม่นี้สามารถปรับแยกได้แต่ละเกมนะครับ อย่างที่เห็นเลยอันนี้เราอยู่ในโปรแกรม สาม ดี Mark นะครับ ซึ่งถ้าเรารัน สาม ดี Mark เราจะ Overclock ไว้ที่เท่าไหร่นะฮะ ส่วนเราจะรันเกมอื่น เราก็ Overclock ของแต่ละเกมไม่เท่ากันก็ได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับโปรไฟล์ของแต่ละเกม เพราะฉะนั้นเกมนี้อย่างเช่น สาม ดี Mark เราอาจจะตั้งไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ เพราะว่าวิ่งดีและวิ่งไหวเท่านี้ แต่ว่า จี ที เอ ห้า เราอาจจะปรับไปที่ หนึ่งพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์เพราะว่าการ์ดเราไหวแค่นี้ก็ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาปรับเปลี่ยนการ overclock ทุกครั้งนะฮะ ในที่นี้ก็เป็นประโยชน์ โปรไฟล์ก็ตั้งโปรไฟล์กันไปนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรมาก ก็สามารถ add ได้นะครับ สั่ง browse ตัวเกมผ่าน exe หรือว่าก็คือมีโปรแกรมอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ อย่างเช่น desktop เราตอนนี้มีอ๋อโอเค ยังไม่ได้เอาตัว exe ของตัวเกมมาลงนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่มีตรงนี้ ก็ต้องเข้าไปในตัวสแกนละกันนะฮะ ก็ให้ลองให้มันสแกนดูว่าจะมีเกมอะไรอยู่ในเครื่องเราบ้างนะครับ ในที่เรายังไม่ลงก็อาจจะยังไม่มีขึ้นมานะครับ ส่วนถ้าเราไม่อยากตั้งโปรไฟล์เองนะครับ ต่อเน็ตกด global setting นะครับ ก็ง่ายมากนะฮะ คนอื่นเขาตั้งกันไว้ยังไง เราก็เอาตามค่ามาตรฐานหรือว่า overclock ที่ได้เสถียรภาพมากที่สุดนะครับของทางคนอื่นๆเขาใช้กันนะฮะ อันนี้นอกจากการปรับแต่งเกมแล้วนะครับ อันนี้ก็พูดตรงๆว่าออกมาสู้กับ GeForce Experience ของทางฝั่งค่ายเขียวเลยนะฮะ ในส่วนของวิดีโอนะครับ เราก็สามารถปรับได้นะครับว่าเราจะเอาใช้งานในโหมดไหนนะครับ เอา Cinema Classic นะครับ ก็ไว้ดูหนังปรับ Enhance ปรับดู Home Video หรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ Demo Off Demo On นะครับ เราสามารถดู Preview ได้นะฮะ ก็ปรับโหมดไหนก็ลองเซฟกันดูนะครับ อันนี้ก็ Custom เราเปลี่ยนได้ทั้ง Sharpness เปลี่ยน Color Vibrance นะครับ AMD Steady Video Custom Brightness เปลี่ยนได้หมดทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างละเอียดนะครับ ตรงนี้ ข้ามไปในส่วนวิดีโอ ต่อมาในส่วน Display นะครับ Display เนี่ยก็ยังมีฟังก์ชันเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ การใช้งานก็ค่อนข้างง่ายนะฮะ อย่างที่รู้กันเลย Identify ก็กดเลย อันนี้จอ หนึ่ง จอ สอง จอเราอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วน additional setting นะครับ ก็ยังจะใช้หน้าตาคล้ายๆกับของ Control Center ตัวเก่านะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้เลย ก็สำหรับคนที่เซียนๆหน่อยนะครับ อาจจะมาใช้ตรงนี้เพราะว่ามันก็อาจจะคุ้นเคยมากกว่านะฮะ ตรงนี้มันก็จะบอกด้วยนะครับว่าจอของเราที่เราใช้อยู่มัน support AMD FreeSync หรือเปล่านะครับ ซึ่งตัวนี้มันไม่ได้ support มันก็จะขึ้นเป็นเทาด้านไปนะครับ กดไม่ได้ Virtual Super Resolution ก็ไม่ support นะครับตัวนี้ ลองกด จี พี ยู Scaling ดูนะฮะ ก็คือจะให้มันสเกลขนาดหน้าจอให้ถูกต้องนะครับ ว่าให้มันอยู่ตรงจะเอา aspect ratio ให้ถูกต้องหรือให้เต็มจอหรือว่าอยู่ตรงกลางอะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ ในส่วนของ virtual super resolution นะครับ อันนี้ก็คือสำหรับจอที่ resolution อาจจะไม่สูงนะครับ อย่างเช่นจอที่ยังไงดีเป็นจอ หนึ่งพันแปดสิบ แต่ว่าเฮ้ยเราต้องการพื้นที่การทำงานมากขึ้น เราก็ใช้ปรับ Virtual Super Resolution นะครับ เป็นการจำลอง Resolution ให้มี Workspace หรือว่าพื้นที่การทำงานของเรานั้นมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในที่นี้จอของเราเป็น โฟร์ เค อยู่แล้วนะครับ สมมุติเราใช้จอ หนึ่งพันแปดสิบ แล้วกัน เราปรับ Resolution เป็นพื้นที่การใช้งานแบบ หนึ่งพันสี่สิบ พี ก็ได้นะครับ แต่ทุกอย่างก็อาจจะดูเล็กลงไปนะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งที่ทาง Radeon Setting ตัวใหม่ สามารถใช้งานได้และมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ต้องการ Workspace หรือว่าพื้นที่การทำงานบนหน้าจอมากขึ้นนะฮะ ในส่วนของ Eyefinity นะครับก็เป็น One Click Eyefinity นะฮะแต่ว่าพอดีเราไม่ได้มีจอหลายจอนะครับ อันนี้ก็พูดตรงๆว่าลองดูวิดีโอจากเว็บนอกมาการใช้งานก็ถือว่าค่อนข้างง่ายนะครับ อาจจะทำให้ดูไม่ได้เพราะว่าเรามีจอมากไม่พอนะครับ พูดตรงๆเลยในที่นี้ การใช้งานนะครับ ก็ลองศึกษากันดูเว็บนอกจะมีปุ่มกดให้เราเลือกนะครับว่า enable Eyefinity แล้วก็เราสามารถลากได้เลยนะครับ ถ้ามัน detect ผิดว่าอันไหนเป็นจอ หนึ่ง จอ สอง จอ สาม ก็ถือว่าค่อนข้างง่ายดายมากนะครับกับ Radeon Setting ตัวนี้ ในส่วนของการคลิกขวากับ AMD Catalyst อันเก่าก็เปลี่ยนไปนะครับ อันนี้โลโก้ก็เปลี่ยนเช่นกันนะครับ จะเปลี่ยนเป็นอันนี้นะฮะ แล้วก็ใช้คำว่าการตั้งค่า Radeon นะครับ ในที่นี้ก็ตามภาษาของแต่ละเครื่องกดคลิกแล้วขึ้นมาถือว่าเร็วมากนะครับ อันนี้แก้ไปจากของ Driver ตัวเก่ามากพอสมควร เพราะตัวเก่าค่อนข้างช้าอย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ ทางด้าน System Tray ข้างล่าง ก็มีเช่นกันนะครับ อย่างที่เห็นเลย Radeon Setting ตัวนี้ ก็พูดตรงๆนะครับว่าทุกอย่างของเขาเปลี่ยนไปหมดเลยนะฮะสำหรับตัวนี้ผมขอเกริ่นๆกันอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของ Driver นี้ AMD เขาได้ กล่าวมาว่าภายใน หนึ่ง ปีเขาจะปล่อย Driver แบบ ดับเบิลยู เอช คิว แอล นะครับหรือว่า Driver มาตรฐานที่ผ่าน Windows Hardware Quality Lab Standard ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นก็ตามนั้นนะครับตัวนี้จะเป็นตัวแรกนะครับเดี๋ยวอาจจะมีอัปเกรดขึ้นมาเรื่อยๆสำหรับตัวนี้ก็ในส่วนของ Gaming ที่ได้กล่าวไปเมื่อกี้นะครับลืมกล่าวไปว่าในส่วนของการ tweak พวกนี้ก็ยังจะใช้โปรแกรมอันนี้อยู่นะครับ Gaming Evolve จาก AMD ตัวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ตัวนี้จะมีหน้าที่การกำหนดค่า Setting ของแต่ละเกมนะครับในส่วนของเอ่อ Radeon Setting ก็จะทำการกำหนดในส่วนของฮาร์ดแวร์ซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นจะใช้อันนี้ก็อย่าลืมลง AMD Gaming Evolve เหมือนกันนะครับตรงนี้ AMD Driver ตัวใหม่หรือว่าที่เรียกกันว่า Radeon Software นะครับก็ถือว่าเป็นการ redefine redesign และ supercharge อย่างที่เขาว่ากันมาจริงๆนะครับทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปสำหรับคนที่ใช้งานครั้งแรกก็บอกตรงๆนะครับว่าใช้งานง่ายมากนะครับเมื่อเทียบกับ Catalyst ตัวเก่านะฮะในส่วนของ performance หลายคนอาจจะสงสัยกันนะครับในที่นี้ก็คือพูดตรงๆว่ามันยังไม่มีอะไรอัปเดตมากนะครับอันนี้เพราะว่าเป็นเวอร์ชันแรกของ Crimson Edition ด้วยนะครับประสิทธิภาพที่ลอง test กันผมได้ลอง test มาเมื่อกี้นะครับกับการ์ดรุ่นเก่าอย่าง HD เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ นะครับซึ่งเป็นการ์ดปี สองพันสิบสอง กับ อาร์ เก้า สามแปดศูนย์ เอ็กซ์ ซึ่งเป็นการ์ดตัวใหม่นะครับคะแนนก็จะสูงกว่าในส่วนของ Driver ตัวเก่านิดนึงนะครับแต่ว่าในส่วนของ frame rate อะไรก็อาจจะยังไม่ให้ประสบการณ์การเล่นเกมที่ดีขึ้นมากเท่าไหร่นักนะครับในที่นี้ก็พูดกันตรงๆว่าสำหรับ Radeon Software ก็เปลี่ยนแปลงหลักๆในส่วนของหน้าตาที่ใช้งานง่ายเท่านั้นเองนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับวันนี้ก็วันเปิดตัวเลยนะครับจริงๆผมก็ได้ลองเล่นมาสักพักแล้วหลายๆคนก็รอสองทุ่มนะครับวันนี้ก็ตามเวลาที่อัพวิดีโอนะฮะตอนนี้ก็ลองไปโหลดกันได้แล้วนะครับสำหรับ Radeon Software ตัวนี้ลองใช้กันดูนะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะฮะยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ที วี ก็ต้องขอลาเพื่อนไปก่อนพบกันใหม่ใน episode หน้าสวัสดีครับ